สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ผมจะให้ดูชุดหมีทหารอเมริกันนะฮะ ผมเริ่มอ้วนนะพุงเริ่มโตกว่าก้น <laughs> ใส่กางเกงธรรมดาเนี่ย ต้องใส่เข็มขัดรัดแน่นๆนะฮะ พอปล่อยแล้วกางเกงก็จะหลุด นะเวลาทำงานไม่สะดวก <laughs> ก็เลย นะไปหาซื้อชุดหมีทหารอเมริกันมาใช้ นะครับผม นะเป็นชุดมือสองชุดหนึ่งก็ประมาณ 500 600นะฮะ400 500 600อย่างตัวนี้ผมซื้อมาใช้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะตัวนี้ 500นะครับผม ชุดทหารอเมริกันนะมันจะมีข้อดีก็คือมันมีซิปยาวรูดตรงนี้ลงไปถึงก้นเลยนะครับผมซิปหน้าเนี้ย แล้วก็มีกระเป๋า ซ้ายกระเป๋าฝา นะครับผม กระเป๋าข้างเนี่ยเป็น 2 ชั้นนะครับผม ชั้นในเนี่ยก็คือใส่ของได้อีกชั้นหนึ่งสามารถล้วงไปเกาก้นได้ <laughs> นะครับเวลาร้อนจริงมัน วัตถุประสงค์ก็คือการระบายความร้อนซ้ายฝาที่ตำแหน่ง กึ่งกลางของลำตัวคือตำแหน่งก้นนะฮะแล้วก็จุดระบายความร้อนที่แขน นะครับผมมีซิปยาวเลยทั้งแขนใต้รักแร้ซ้ายฝานะครับผมนะ อันนี้เป็นลาย เขาเรียกลายทะเลทรายนะผมใช้มา 2 ปีแล้วกว่าแล้วนะ อันนี้เป็นลายดิจิตอลของทหารบกนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ซื้อมา 500นะครับผมอันนี้เป็นลายสิงห์ทะเลทรายนะชุดนี้เป็นชุดใหม่ 600 บาทนะครับผม อันนี้เป็นลายพรางนะครับผม ชุดนี้น่าจะประมาณสัก400นะฮะ อันนี้กางเกงที่ผมใช้นุ่งก่อน ใช้ชุด หมีนะฮะก็เป็นผมชอบแฟชั่น <laughs> กางเกงทหารอเมริกันผมมีเป็น10ตัว อันนี้เป็นทหารเรือ อันนี้เป็นทหารอากาศ อันนี้เป็นทหารบก แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อยืดนะของทหารบก นะครับผม นะแล้วแต่ คนชอบนะใครชอบ ก็ใช้นะผมใส่แล้วสะดวกหนึ่งมันไม่หลุดแน่นอน <laughs> นะล่าสุดเนี่ยผมนุ่ง เจ้า ของทหารเรือเนี่ยผมมาที่สนามบินเขาให้ผมถอดเข็มขัด มันจะหลุด <laughs> ผมต้องเอานิ้วเกี่ยว ตะขอกางเกงไว้นะครับผมหูกางเกงไว้ นะเพราะว่าเวลาเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เขาจะตรวจเขาให้ถอดเข็มขัดนะครับผม ถ้าใส่ชุดอย่างนี้เนี่ยสะดวกนะหายใจก็สะดวกนะการใส่เข็มขัดมันทำให้เวลาเรายืนสะดวกเวลาเรานั่งหายใจไม่ออก ชุดหมีตอบโจทย์สำหรับคนอ้วนนะพุงเยอะกว่าก้นเนี่ย <laughs> นะครับผมใส่แล้วหายใจสบายนะฮะโล่งโปร่งสบายนะขับมอไซค์ก็สบายนะผมสองตัวนี้ผมเตรียมไว้ขับมอไซค์อีก สามตัวเอาไว้ทำงานในสวน อีกตัวหนึ่งนะฮะแช่อยู่นั้นก็เป็นชุดหมีเหมือนกันสีน้ำเงินนะฮะ ใช้ตัดหญ้าเมื่อวานนะฮะมันคันแล้ววันนี้ผมก็เลยแช่ไว้ซักนะฮะ อันนี้ก็แนะนำแฟชั่นชุดทหารอเมริกันนะ <laughs> ผมเน้นชุดทหารอเมริกันนะผมทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะผมมีเยอะมากนะฮะส่วนกางเกงธรรมดาเนี่ยผมเลิกใช้ไปเลยนะสลงสแล็กเนี่ยเลิกใช้ไป10 กว่าปีละครับผม อันนี้แล้วแต่วิถีคนชอบครับผมสวัสดีครับ